สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนแมนนะ อี พี นี้นะครับเรามาคัด สองตัวล่างกันนะฮะอีกหนึ่งสูตรนะสมาชิกขอมานะฮะในงวดที่แล้วเนี่ยมันชนกันนะฮะพอมันชนเราก็เลยมองไม่ออกนะว่ามันจะมาตัวไหนบ้างนะครับงวดที่แล้วชนเจ็ดเนาะ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้านะฮะชนเจ็ดทั้งสองสูตรนะฮะ แอดไม่อยากให้ชนนะงวดนี้ แอดไม่อยากให้ชนนะอยากให้มันมาเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองสูตรนี้กันว่างวดนี้จะได้อะไรนะสมาชิกเดี๋ยวเราเริ่มที่หลักสิบกันก่อน หลักสิบนะฮะ อ่ะนะฮะ หลักสิบนะฮะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะฮะหลักสิบ สองตัวท้ายสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะฮะหลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยหมุนท้ายครั้งที่สองนะฮะบวกด้วยหนึ่งคงที่นะฮะตัวที่สองบวกสอง อ่ะนะฮะ สี่บวกสามนะฮะบวกเจ็ดสองครั้ง บวกสามหนึ่งครั้งบวกหกหนึ่งครั้งบวกสองหนึ่งครั้งบวกหนึ่ง สี่สามเจ็ดเจ็ด สามหก สองหนึ่งอ่ะสี่ สี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะฮะเจ็ดบวก เจ็ดเท่ากับสิบสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะฮะหนึ่งบวกสามเป็นสี่ บวกสามเป็นสี่สี่บวกหกเท่ากับสิบนะฮะลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะฮะ สามบวกสองเท่ากับห้านะฮะสูตรนี้ได้สามกับห้านะฮะสมาชิก สามกับห้านะฮะ หลักสิบนะ จดก่อน สวยด้วยสวยด้วยนะฮะสวยด้วยนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับ สูตรนี้นะฮะ สูตรหลักหน่วยจริงๆมันไม่ใช่สูตรหลักหน่วยนะมันเป็นสูตร วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเด่นล่างตัวเดียว อ่ะนะฮะจากสูตรนะฮะ หลักร้อยนะครับ หลักพันนะฮะหลักสิบสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วยหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งบวกด้วยเก้านะฮะ เก้าบวกสามนะฮะบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกเก้านะครับเก้าบวกสามบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้านะครับ เก้าบวกสามเท่ากับ ชัดไหมสมาชิก ไม่ชัดหรอกเก้าบวกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะครับ เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามสามบวกเก้า เท่ากับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสิบสองได้สองนะฮะ ล่างตัวเดียววันนี้ได้สองนะครับ ลืมเปิดไฟ <laughs> โอเคนะฮะเห็นไหม หลักสิบนะฮะได้หกหนึ่งนะฮะ ได้ห้าสามนะฮะหนึ่งสี่ วันนี้ชนกันนะฮะ ได้สี่สองวันนี้ชนนะฮะ ชนก็มาสามนะฮะวันนี้ชนเจ็ดนะชนมาสามงวดมีงวดนี้ไม่ชนนะฮะก็จะเป็นสามสองแล้วก็ห้าสองนะฮะสมาชิก โอเคไหมนะฮะ สามสองแล้วก็ห้าสอง โดยปกติแล้วถ้าหวยไม่ชนน่ะ มันไม่ได้ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะมาชุดตรงเลยนะ อย่างวันนี้หกหนึ่งก็หกหนึ่งตรงๆห้าสามก็ห้าสาม ห้าสามตรงๆหนึ่งสี่ก็หนึ่งสี่ตรงๆแล้วก็มีมาชน อันนี้ชนชนไม่ปักหลักนะฮะงวดที่แล้วก็ชนแต่วันนี้ไม่ชนนะฮะไม่ชนก็จะเป็นสามสองกับห้าสองนะก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ